ทีมถัดมาอันดับที่ 5 ครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ เป็นเพื่อนเชลซีกับลิเวอร์พูลอยู่ครับตอนนี้ ฟอร์มเนี่ยโอ้โห หนักใช้ได้เหมือนกันเลยครับพี่เตี้ยครับ จากที่เราเคยบอกว่า เออดูไปเถอะ มันเล่นของมันอย่างนี้แหละ แต่ เดี๋ยวมันก็ชนะ แต่ว่าสองนัดล่าสุดของสเปอร์นี่เหนื่อยแล้วครับพี่เตี้ยครับ
ก็ ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของตัวคอนเต้เองกับทีมมันก็ไม่เยอะก็เจอปัญหาเหมือนกันแหละนักเตะมัน
ครับ
อืม
ก็ไปทีมชาติด้วย ใช่ไหม
อืมอืม
แล้วสำคัญอีกอันหนึ่งคือ ผมกำลังบอกว่าสเปอร์เอง เป็นอีกหนึ่งทีมที่ถึงเวลาต้องเริ่
เปลี่ยนเนี่ยฮะ
มมีการเปลี่ยนแปลงเยอะกว่าลิเวอร์พูลด้วย
อืม
ผมใช้คำนี้นะ
ใช่
อืม
เพราะว่านักเตะแต่ละคนอายุเริ่มแล้ว30กว่า31 32ซึ่ง เคนในสายตาผมก็ยังเป็นศูนย์หน้าที่ไม่ได้ ผมว่า passion เขาดูเล่นบอลแบบ ไม่สนุกอะ
อ่า
ไม่สนุก ผมว่าจะไปย้ายอยู่ทีมใหญ่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะตอนนี้เขาเหมือนเขาอิ่มเป็นคนอิ่มเล่นบอลไปยังไงก็ได้ไม่ได้
ครับ เนาะ
มัน
ใส่ใจอะไรมาก
อืม
มันเหมือนรูปแบบการเล่นของสเปอร์มันไม่เอื้อต่อเขาด้วยป่ะพี่เตี้ย
อ่ะพี่ท็อป
ก็ส่วนหนึ่งเพราะว่า
อย่างนี้ป่ะ อืม
อืม
พอมาเล่นเป็นระบบเนี้ยซึ่งมันโดดเดี่ยวนะเคนโดดเดี่ยวพอสมควร
อืม อืม
มันไม่เหมือนระบบที่มันมี
ครับ
4-2-3-1 ซึ่งแน่ๆว่าคือเคนเนี่ยอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวไอตัว3ข้างบนเนี่ยตัว3ที่ล้อมเขาเนี่ยมันอาจจะมีบอลสวยๆไงแต่พอเป็น 3-4-3 เขาก็ต้องวิ่งออกไปทำเกม
อืม อืม อืม
แล้ว แก๊กที่มาเล่นกันปัจจุบันเนี่ยไอซอนก็พยายาม จะเล่นคือมันมีฝรั่งอ่ะผมชอบฝรั่งทำรายการเมื่อเช้าอะไรวับ วีเอ็นวับมั้ง
อืม
อืม
เขาทำภาพให้ดูว่า เคน บางครั้งกับซอนก็ไม่ได้คู่ดูโอที่เขาอกเข้าใจกัน
อืม
มันกลายเป็นว่า
มันปีนี้อะพี่ที่ไม่เข้าใจกันอ่ะอืม
คือเหมือนต่างคนต่างรู้สึกว่าเฮ้ย กูก็จะเป็นแบบเนี้ย ไอเคนแตะปุ๊บมีลูกหนึ่งที่ ซอนจะต้องวิ่งตามจังหวะ ถ้าเป็นพวกมิดฟิลด์หรือ playmaker ที่มันจ่ายบอลคมๆเนี่ย มันไหลแล้ว
อืมอืม
มันไหลอยู่แล้วแต่เคน
อืม
ครับ
เลือกที่จะล็อกแล้วไปเล่นช็อตอื่นซึ่ง พอเห็นช็อตนี้ปุ๊บรู้สึกเอ๊ะ มันดูงงๆแล้วมันก็มีช็อตอย่างเงี้ยบ่อยๆ
ก็ อ่าก็พี่ท็อปเหมือนผมอะผมมาคิดอยู่ว่ามันเหมือนแบบว่าปีที่แล้วมันดันยิงเท่ากันไงแล้วมันก็เลยรู้สึกแบบเหมือนแบบเฮ้ยซอนฮึงมินจะมาทัดเทียมค่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ในช่วงแรกก็เลยไม่ค่อยจ่ายให้
<laughs> อ่า
แล้วมันก็ช่วงหลังเนี่ยพอตั้งแต่ซอนเจ็บมาเนี่ยไอ้ตั้งแต่ปีนี้เลยอะซอนไม่เปรี้ยงป้างเหมือนปีที่แล้วเลยอะพี่ท็อป เออมันเกิดมันก็เป็นอย่างที่พี่เตี้ยบอกอะด้วยที่แบบว่าเฮ้ยเราแบบเฮ้ยมันเริ่มเห็นชัดมากขึ้นอะว่าแบบ
อ่า
ไอ้เคนไม่จ่ายเลยแหละง่ายๆเลยที่ซอนไม่ค่อยได้ยิงเนี่ยมันต้องทำเองยิงเองไง
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อืม
เฮ้ย แต่ผมว่าปีนี้สเปอร์มันได้ไปหน่อยมัน ปีผมว่าการแข่งขันในทีมมันน้อยไปหน่อยเพราะว่านักเตะมันน้อยแล้วก็
squad น้อยใช่ไหมอ่า
อ่า อ่าใช่แล้วก็
squad มันเล็กไปหน่อยอืม
เหมือนกับ ครับรูปเล่นแล้วก็รูปแบบการเล่นของคอนเต้ด้วยที่มาเล่นแบบสับพอเปลี่ยนพอ เห็นด้วยเพราะไอ้เคนมันถือว่ามันเวลามันเคลื่อนไหวอะมันไม่เป็นอิสระเหมือนมันเล่นเป็นหน้าเป้าคนเดียวอะ เวลาไปถึงหน้าสามมันต้องอย่างพี่เตี้ยบอกมันต้องฉีกเป็นริมเส้นด้วยมันทำทุกอย่างมันต้องลงมาต่ำด้วยมันเล่นทะลุแบบปีที่แล้วไม่ได้เลยนะแบบไม่มีบอลแบบทะลุทะลวงปีที่แล้วเนี่ยสเปอร์ผมว่าในส่วนหนึ่งก็เป็นนี่คอนเต้แหละคือเราหลับตานึกได้เลยว่าสเปอร์เจอใครเรารู้ว่าสเปอร์แม่งมีใครบ้าง11คนแรกเรารู้เลย
ครับ อืม
ผมว่า
อืม
อ่าอ่า
ต้องทายทุกคนต้องทายถูก10ใน11 10ต้องมี10คนที่ทายถูกอ่ะ
เออ
แต่นี่แล้วการเล่นของสเปอร์มันก็เหมือนกับทุกเกมนะผมก็ดูมา2เกมตั้งแต่เสมอไอ้บอลเบรนท์ฟอร์ด 2-2แล้วก็แพ้วิลล่า2-0เหมือนกันคือมันเล่นเกมแบบต้องเปิดบอลขวางตลอด มันถูกบีบให้ขวางแล้วมันไม่มีมิติอื่นเลยนะบอลมันขวางตลอด
อืมอืม ครับ
มันทำให้เห็นเลยว่าเฮ้ยมันหมดไอเดียว่ะมันไม่รู้จะเจาะยังไงว่ะ
อืม
แล้วไอ้ตัวทะลุทะลวงมันก็บังเอิญมันก็เจ็บไปหมดนะครูเซฟสกี้ก็เล่นไปได้เพราะเมื่อวานนี้ไอ้ริชาร์ลิสัน
เนาะ เบนตันเบนตันกูก็เจ็บ
ไอ้ตัวที่ ไอ้ตัวที่มีลูกเล่นแปลกๆอ่ะมันเจ็บไปหมดไงมันก็เลยแบบไม่มีอะไรแปลกใหม่
ครับ
พอมันถูกบังคับให้เปิดบอลขวางไปขวางมาขวางไปมาผมว่ามัน ก็จนนะไม่มีจินตนาการมันก็หมดมุกอ่ะ ไม่รู้
อืม
อ่า
ทำยังไง
นี่คุณ
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะสเปอร์เองเป็นสโมสรหนึ่งที่ เหมือนจะเอานะ
อืม
ครับ
เหมือนจะเอาแต่ว่าดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทีมแล้ว มาประหยัดซะงั้นแล้วบางตำแหน่งมันควรจะเปลี่ยนอ่ะมันก็อย่างหลายคนอ่ะ
อ่า
คือชื่อชั้นนักเตะมันไม่ได้ ถูกส่งมอบว่าอ่ะถ้ามุดเป็นคอนเต้เลือกหมดอ่ะผมว่าชุดนี้แม่งโละเกือบหมดอ่ะ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่าถ้าพูดไปแฟนสเปอร์จะด่าป่ะ
อ่า
อูโกโยริสเนี่ยผมว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยน
อืม
อืม
ใช่ใช่
ครับ
เพราะมันดูเรื่องของ โอเคบางเกมเขามาจริงเขามีประสบการณ์จริงแต่เรื่องของ reaction หรือว่าเรื่องของ passion มันเริ่มจะดูเอาแล้ว
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเริ่มมองเพราะว่าบางทีสเปอร์ก็อาจจะมองข้ามไป
อืม
อืมนะครับนี่น่าสนใจนี่คุณดาจาว่าเนี่ยซอนเฮงมินเดอะแบกสเปอร์ ที่เป็นผมใหม่ครับอันนี้น่าสนใจครับพี่เตี้ยครับคุณ เคซังกิฟบอกว่าท็อตแนมผมคิดว่าทีมเลยจุด peak ครับแบบลิเวอร์พูลไปแล้วต้องสร้างทีมใหม่หมดซึ่งโค้ชอย่างคอนเต้ ทีมต้องให้เวลาและเงินอย่างคอนเต้ร้องขอจริงๆนะครับนี่ขอบคุณมากนะครับเนี่ยเป็นจะ เริ่มมีสมาชิกท่านใหม่ๆเข้ามาทักทายด้วยนะขอบคุณมากนะครับ
ไม่เพราะว่าจริงๆจริงๆจริงๆผมบอกแล้วสเปอร์อ่ะ
อืม
เอาคอนเต้มาดีไหมดี
อืม
ครับ
แต่มันก็มีช่วงแรกเห็นป่ะ แฟนสเปอร์ไม่ชอบคอนเต้
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เพราะมันฟุตบอลน่าเบื่ออยู่แล้ว
อืม
ฮะ
คือถ้าจะหวังบอกคืออย่างนี้ก่อนฟุตบอล คุณจะตอบโจทย์4อย่างเนี่ยผมว่าแม่ง ต้องมาอยู่ลีกกัมพูชา
<laughs>
คือ เข้าใจไหมลีกที่กำลังพัฒนาแล้วมีทีมรวยทีมเนี่ยแล้วกูซื้อหมดเลยแล้วกูจะดูแบบโอ้โหดีทุกอย่างเลย เล่นผลแข่งขันดีเล่นสวย โซเชียลมีแต่คำชมไม่มีคำด่าทุกอย่างออกมาดีหมด ซึ่งมันณเวลาเนี้ยพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันเป็นลีกที่ คุณพร้อมที่จะตกงานได้ตลอดเวลาเหมือนกัน
อืม
โปรไฟล์ดีๆมาเถอะ
นะ
เอางี้อย่าง
อืม
อันเช่มาเอเวอร์ตันเป็นไงล่ะพ่อ
อืม
เออแล้วก็กลับไปอยู่รัฐอีกก็ดีใช่ไหมพี่เห็นไหม
ก็
อ่ะ
เออ
ดีเลย
ถูกไหม
มันจะเล่นไป
มันก็เป็นเรื่องของผู้เล่น กว่าจะปรับ ใช้คำหยาบๆกว่าจะปรับสันดานกันได้ กว่าจะปรับเรื่องของattitude ทีมกว่าจะปรับเรื่องของเคมีให้มันเข้ากัน
อืม
โอ้ยหมดเวลาแล้วก็ถึงเวลาก็ให้เวลาแค่นี้อย่างเงี้ย
นะ
เหนื่อย
<laughs> นะเหนื่อยเหนื่อย
ผมบอกสเปอร์เป็นอีกหนึ่งทีมที่ ไม่มีโอกาสลุ้นแชมป์อะปีนี้
อ่า ก็ผมว่าสามทีมที่เรา
top four ก็อาจจะเหนื่อย
<laughs> สามทีมที่เราเอ่ยไปนะพี่ท็อปนะไม่น่าจะไหวแล้วเนี่ยดูทรงแล้ว
อืม ก็คงปรับยากอะเวลาเพราะว่า
มันน้อยไปละ
มันสุดโต่งจริงอะมันสุดโต่งไป
ใช่
อืมนะครับก็เดี๋ยวเราฝากความหวังไว้ที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะฮะก็ อาสเปอร์ก็จะไปเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับกลางสัปดาห์นี้น่าจะคืนนี้นะ